Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS Podcast จากเหตุการณ์สลดครั้งใหญ่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการโดยสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมื่อ 6 ตุลาคม 65 ได้ก่อเหตุร้ายแรงด้วยการใช้อาวุธปืนกราดยิงและมีดฟันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 37 ราย และบาดเจ็บ 10 ราย ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์คนทั้งประเทศให้ความสนใจพิษร้ายของผลพวงยาเสพติดขณะที่พรรคการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายค้านก็เรียกร้องไปยังรัฐบาลให้เร่งแก้ไขและปราบปรามยาเสพติดให้หมดสิ้นจากสังคมไทยเพื่อไม่ให้ยาเสพติดต้องมาจบชีวิตลูกหลานคนไทย และหากย้อนไปเมื่อยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยปี 2544 ถึง 2549 ภายใต้การนำของดร.ทักษิณ ชินวัตร หัวหน้าพรรคไทยรักไทยและนายกรัฐมนตรีขณะนั้นก็เอาจริงและเอาจังกับการทำสงครามกวาดล้างยาเสพติดและจับกุมผู้ค้ารายใหญ่รายย่อยพร้อมนำตัวลูกหลานคนไทยที่ติดยาเสพติดไปบำบัดรักษาส่งคืนอ้อมกอดครอบครัวดร.ทักษิณ ชินวัตรขณะรักษานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคไทยรักไทยนำพรรคไทยรักไทยปราศรัยใหญ่ที่ท้องสนามหลวง 3 มีนาคม 49 เล่าถึงความในใจของการเป็นนายกและรักษาการจนกว่าจะได้รัฐบาลในการเลือกตั้ง 2 เมษายน 49 ทักษิณปราศัยตอนหนึ่งถึงการทำสงครามกวาดล้างยาเสพติดว่าผมเห็นเด็กวัยรุ่นทั้งหลายในวันที่ยาเสพติดซื้อง่ายกว่าหมากฝรั่งผมนั่งคิดว่าโลกนี้กำลังจะแข่งกันด้วยสังคมฐานความรู้นั่นคือเอาสมองดีๆมาใช้แต่ปรากฏว่าลูกหลานเราถูกยาเสพติดกดสมองหมดผมบอกรับไม่ได้ทนไม่ได้ผมกวาดล้างเต็มที่วันนี้ดีขึ้นเยอะถามว่าแล้วจะเอาอีกไหมผมเสี่ยงต้องเสี่ยงในการจัดการยาเสพติดเพราะรู้ว่าพ่อค้ายาเสพติดมันร้ายแค่ไหนแต่ผมต้องเสี่ยงเมื่อวานนี้ประชุมยังบอกว่าหมายจับ 11,000 คนไล่ล่ามาให้หมดเพราะผมห่วงลูกหลานท่านมีคนหนึ่งอุ้มเด็กตัวเล็กนิดเดียวมาหาผมบอกว่าท่านต้องปราบยาเสพติดต่อนะเพราะห่วงว่าเดี๋ยวลูกโตขึ้นจะมีแต่สังคมยาเสพติดน่าเสียดายโอกาสของประเทศเพราะท้ายที่สุดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เป็นโมฆะและท้ายที่สุดดร.ทักษิณก็ถูกรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน 49 ไม่สามารถหวนกลับมานั่งตำแหน่งนายกได้อีก ประเทศไทยต้องถูกแช่แข็งด้วยอำนาจนอกระบบและหยุดการพัฒนาประเทศทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมหลายปีและจนถึงปัจจุบันปัญหายาเสพติดก็กลับมาระบาดอีกครั้งทั้งที่ในอดีตยุครัฐบาลทักษิณได้ทำสงครามกวาดล้างอย่างหนักเพื่อลูกหลานคนไทยมีชีวิตที่ดี หากย้อนไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นายทักษิณหรือโทนี่ วูดซัมเคยกล่าวผ่าน Care Talk Care Clubhouse ระบอบทักษิณใน multiverse ของความจนซึ่งช่วงหนึ่งมีการกล่าวถึงการปราบปรามยาเสพติดไว้ว่าถ้าระบอบประชาธิปไตยยังอยู่ไม่ถูกปฏิวัติและเป็นไปตามครรลองการเลือกตั้งเป็นไปในลักษณะให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจบ้านเมืองจะดีกว่านี้มากและยาเสพติดที่มีอยู่ทุกวันนี้ประเทศยิ่งจนเท่าไหร่ยาเสพติดยิ่งเยอะทั้งนี้ที่ตนเองเคยพูดไว้ว่าทฤษฎีหนึ่งทางด้านอาชญาวิทยาบอกว่าถ้าช่องทางหรือโอกาสที่ถูกกฎหมายไม่เปิดให้ทำมาหากินได้เขาจะไปหากินทางที่ผิดกฎหมายถ้าทางผิดกฎหมายแล้วโอกาสถูกจับกุมต่ำเขาจะไปทางนั้นเป็นทฤษฎีของโรเบิร์ตเคเมอร์ตันที่เคยพูดไว้นานมากแล้วยังเป็นจริงอยู่โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยอย่าเพิ่งบอกว่าประเทศเราจะพัฒนาแล้วส่วนตัวมองว่าอีกนานและยิ่งถ้าเป็นรัฐบาลอย่างนี้ยิ่งแย่ถ้าผมอยู่ยาเสพติดผมเอาอยู่หมดลูกหลานชาวบ้านไม่ต้องถูกเป็นเหยื่อเป็นทาสของยาเสพติดอย่างทุกวันนี้ วันนี้ยาเสพติดขายถูกมากปั๊มขายเป็นว่าเล่นต้นทุนเม็ดละ20 บาทสมัยผมเม็ดหนึ่ง300 ถึง 400มันขายยากเพราะว่าโดนจับอันนี้เราไม่เอาจริงปล่อยให้ยาเสพติดเต็มไปหมดรับรองว่าถ้าผมยังอยู่หรือระบอบประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งไทยรักไทยเพื่อไทยมารับรองว่านโยบายเรายืนพื้นว่าเรื่องยาเสพติดเรื่องใหญ่ล่าสุดนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศว่าพรรคเพื่อไทยจะขอฟื้นนโยบายทำสงครามกับยาเสพติดยินดีที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในอดีตเพื่อขจัดยาเสพติดให้สิ้นไปจากสังคมไทยเอาจริงเรื่องไม่ปล่อยปละละเลยจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ประชาชนประเทศไทยออกจากวิกฤตยาเสพติดให้ได้ ส่วนนโยบายแก้ปัญหายาเสพติดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายแพทย์ชลน่านมองว่ามีข้อผิดพลาดบกพร่องมาตรการปราบปรามเสมือนว่ามีตัวเลขรายงานการจับกุมและยึดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้องได้มากมายแต่ป้องกันไม่ค่อยชัดเจนและจากการตรวจสอบว่ายาบ้ามีการแข่งกันผลิต 7 โรงงานรอบชายแดนประเทศมีการใช้ความรู้ทางเคมีผลิตสารตั้งต้นออกฤทธิ์คล้ายอีฟีดีนซึ่งต้นทุนต่ำเม็ดละ 7 บาทจำหน่ายเม็ดละ 20 บาทพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลมีระบบการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดอย่างเร่งด่วนเพราะที่ผ่านมา ไม่มีสถานบำบัดฟื้นฟูอย่างเข้มงวดจริงจัง จึงเรียกร้องไปยังนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เจ้ากระทรวงให้เร่งแก้ปัญหานี้ โดยต้องเอาผู้เสพไปดูแล บำบัดรักษา ควบคุมพฤติกรรม เช่นกรณีกัญชาเสรี ที่สังคมเข้าใจว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด ทั้งที่เป็นพืชที่มีสารเสพติดที่ต้องมีการควบคุมการใช้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV และไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ